สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ ก็จะพามาดูแปลงผักชีนะคะ ที่ปลูกไว้กินเองนะคะทุกคน ซื้อมาแค่ซองเดียวนะคะ ที่หว่านไปนะคะ เป็นซองเล็กๆแค่นั้นนะคะทุกคน อันนี้ผักชีก็ไม่ค่อยได้มาดูแลถอนหญ้าเลยนะคะ หญ้าก็ขึ้นเยอะมากเลยนะคะเนี่ย แต่ก็เขาก็ออกต้นมาให้เรากินได้นะคะ เดี๋ยวจะถอนให้ทุกคนได้ดูนะคะ อายุผักชีที่เราปลูกนะคะ ที่เราจะได้กินนะคะ อายุสัก 35 วัน เดือนหนึ่งเราก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน อย่างต้นนี้นะคะ ก็การหว่านก็จะถี่มากนะคะ คือหว่านแล้วก็ไม่ได้ทุบเมล็ดนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่ได้แช่น้ำนะคะ ก็จะหว่านไปทั่วแปลงนะคะ เป็นเม็ดกลมๆ แล้วสักประมาณ 10 วันเขาก็เริ่มงอกนะคะ พอสักเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยดูแลอะไรค่ะ ใส่แค่มูลสัตว์ไปแค่ครั้งเดียวนะคะ นี่นะคะ ก็พอได้เอาไปใส่ต้มยำหรือทำอะไรอย่างอื่นได้หลายอย่างนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้กินแล้วนะคะ อย่างถ้าต้นไหนห่างๆกันนะคะ เขาก็จะต้นใหญ่แตกกอดีนะคะทุกคน ถ้าต้นไหนขึ้นถี่ใกล้กันก็ต้นจะผอมๆหน่อยนะคะ ต้นเขาก็จะผอมๆยาวๆหน่อยนะคะทุกคน ไม่ค่อยใหญ่มาก นี่นะคะ ผักชีที่เราปลูกเองนะคะ เราก็สามารถนำไปรับประทานได้ค่ะทุกคน แค่แปลงเล็กๆแบบนี้นะคะ แค่แปลงเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าถอนหญ้าซะหน่อยก็จะดีขึ้นนะคะทุกคน หญ้าก็จะไม่ไปแย่งอาหารปุ๋ยที่เราหว่านไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงตั้งฉ่ายกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือผักชีที่เก็บมานะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแปลงตั้งฉ่ายกันนะคะ ตั้งฉ่ายอันนี้นะคะ ที่เอามาจากถาดเพาะนะคะ ที่หยอดไว้ในหลุมในถาดเพาะ แล้วพอเขาได้ประมาณเดือนหนึ่งเราก็เอามาลงดินนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ต้นโตแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดให้ทุกคนดูนะคะ เวลาเราปลูกแยกก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ มันก็จะต้นใหญ่กอใหญ่ขึ้นนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะดีกว่าการหว่านหน่อยหนึ่งนะคะ การหว่านนี่ต้นก็จะถี่หน่อยนะคะ ก็เขาจะแตกกอช้าค่ะ แต่ก็แล้วแต่ก็จะชอบปลูกทั้งสองอย่างนะคะทุกคน ก็จะชอบแบบเอามาแยกปลูกแล้วก็แบบหว่านก็ชอบค่ะ นี่นะคะ การแยกตั้งฉ่ายปลูกต้นเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้ค่ะ รากก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ ตั้งฉ่ายอ่ะ รากจะแค่ประมาณ 1 นิ้ว ประมาณ 1 นิ้วค่ะ ที่หยั่งลงไปในดินนะคะ ปลูกตั้งฉ่ายต้องพยายามให้ดินร่วนซุยนะคะทุกคน โดยตอนที่ปลูกครั้งแรกเราควรจะใส่พวกแกบดำหรือแกบขี้วัวให้ดินฟูๆหน่อยนะคะ เขาก็จะโตไวค่ะ นี่นะคะตั้งฉ่ายที่เราเด็ดมาเป็นกำนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูผักกาดเขียวบ้างนะคะ นี่แปลงผักกาดเขียวที่แยกปลูกนะคะทุกคน เอาต้นกล้ามาปลูกไว้นะคะ อันนี้เราก็จะเด็ดไปเหมือนกันนะคะ ต้นก็ยังไม่ค่อยใหญ่แล้วค่ะทุกคน คงจะยังไม่รอค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นผักกาดเขียวนะคะ ที่เด็ดมานะคะ ได้3กำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูมะเขือยาวสีม่วงกันนะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือม่วงยาวโตอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเด็ดไปนะคะ วันนั้นก็เพิ่งเด็ดไปค่ะ นี่เขาก็เริ่มโตอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้กี่ลูกนะคะ มีไม่กี่ต้นนะคะ ประมาณ 6 ต้นประมาณนี้ค่ะ ปลูกแล้วก็แค่รดน้ำ 2-3 วันรดครั้งค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาค่ะช่วงเนี้ย แต่เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าน้ำค้างลงเยอะมากค่ะทุกคน ไม่ค่อยกังวลเรื่องการขาดน้ำสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งเดือนเมษาอะไรประมาณนี้ค่ะ คงจะต้องรดทุกวันนะคะ นี่ก็คือมะเขือม่วงที่เราเด็ดมาได้นะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมีฟักมีแฟงอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูแฟงกันดีกว่านะคะ อันนี้คือแฟงที่พอที่จะเด็ดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้กรรไกรนะคะ ทุกคนตัดขั้วก่อน นี่ค่ะได้แฟงหนึ่งลูก เดี๋ยวจะมีอยู่อีกลูกหนึ่งนะคะ จะร่วง นี่ค่ะทุกคน จะชอบแอบอยู่ตามในโพรงหญ้าเนี่ยค่ะ เราต้องคอยดูนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดมาเลยดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวนี่ทุกคนดูแตงกวานะคะ อันนี้ก็สามารถนำไปทำพันธุ์ได้นะคะ ลูกสวยนะคะทุกคนเนี่ยเหมาะที่จะไปทำพันธุ์ได้เลยค่ะ ลูกเขาเหลืองแล้ว เดี๋ยวจะเด็ดเอาเมล็ดไปผึ่งในร่มนะคะ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็จะมีผักแค่นี้นะคะทุกคน มีผักกาดเขียวผักชี มีตั้งฉ่ายอันนี้นะคะ แล้วก็มีแฟง2ลูกนี้ แล้วก็แตงกวาจะไปทำพันธุ์นะคะทุกคน แล้วก็มีมะเขือม่วง นี่นะคะทุกคนผักชี